ที่ใส่กระดาษทิชชู่แบบง่ายๆมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะนี่ค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นแผ่นซีดี2แผ่นค่ะขวดน้ำแบบนี้2ขวดและท่อ PVC นะคะพี่อ้อมก็จะตัดให้มีความยาวเท่ากับกระดาษทิชชู่เลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกเลยนะคะพี่อ้อมจะตัดคอขวดตรงนี้นะคะเราจะใช้ด้านบนตรงนี้ค่ะนี่นะคะเราก็ตัดส่วนนี้ออกไปเลยค่ะนี่นะคะส่วนนี้เราก็ตัดออกไปได้เลย เดี๋ยวพี่อ้อมจะใช้คัตเตอร์ตัดบริเวณนี้ออกมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใช้กรรไกรเล็มอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะเราจะใช้ส่วนนี้ค่ะเมื่อตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้กรรไกรเล็มขอบลงมาแบบนี้เลย นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะซึ่งเราจะใช้2ชิ้นแบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมจะประกอบฝาส่วนนี้เข้ากับท่อ PVC นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะประกอบชิ้นแรกเข้าไปก่อนเลยเราก็กดเข้าไปที่คอขวดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะกดลงไปให้แน่นเลยนะคะแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่อ้อมจะทุบลงไปนะคะนี่ค่ะ เคาะลงไปให้แน่นๆแบบนี้เลย นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะและอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะนี่นะคะ แล้วกดลงไปให้แน่นๆเลย นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อมาค่ะเราจะประกอบแผ่นซีดีเข้าไปนะคะนี่ค่ะเราจะติดเข้าไปแบบนี้เลยก่อนอื่นเราก็ทากาวที่ฝาขวดก่อนนะคะนี่ค่ะแล้วพยายามจะทากาวเข้าไปเยอะๆเลยเขาจะได้แน่นๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ติดไปที่แผ่นซีดีได้เลยค่ะนี่นะคะกะระยะให้อยู่ตรงกลางด้วยนะคะแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้ชิ้นนี้แห้งสนิทเลยนะคะและในระหว่างที่รอนะคะพี่อ้อมจะหมุนฝาชิ้นนี้ออกมานะคะนี่ค่ะ ด้านบนตัวนี้นะคะเราก็จะหมุนแค่ฝาออกมาก็พอค่ะ นี่เลยแล้วเราก็พักชิ้นนี้ให้กาวแห้งสนิทนะคะ นี่เลยส่วนชิ้นนี้ค่ะเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ ติดกาวไปที่ฝาขวดแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ติดไปตรงกลางแผ่นซีดีเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ แล้วรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเหมือนเดิมเลยค่ะนี่ค่ะและตอนนี้นะคะทั้ง2ชิ้นกาวก็แห้งดีแล้วนะคะเราก็จะได้กับที่ใส่กระดาษทิชชู่แบบง่ายๆเลยนะคะนี่ค่ะเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยส่วนฝาด้านบนตัวนี้นะคะเราก็ปิดเข้าไปแบบนี้เลยหมุนฝาเข้าไปให้แน่นเลยนะคะนี่ค่ะแบบนี้เลย นี่ค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้กับที่ใส่กระดาษทิชชู่จากแผ่นซีดีแบบง่ายๆแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็ดึงมาใช้งานแบบนี้เลยค่ะสะดวกสบายง่ายมากเลยนะคะนี่ค่ะวิธีการทำง่ายมากเลยคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ